แนวตั้ง แนวตั้ง
นั่นแหละ
Royak dah แนวตั้งเลย Lagi. เอาแล้ว เอาแล้ว รออยู่ครึ่งวัน ครึ่งวัน ครึ่งวัน
Agak pagi tengok.
อาย โทฟี่เนาะ น่าจะได้โทฟี่ของวันนี้นะครับ เอาเลยครับ มาเลย มาเลย
มาเลย มาเลย มาเลย
รอตั้งแต่เช้านะครับ ช่วงบ่ายเพิ่งได้อัดนะครับ
โอ้ย แน่นอน
เอาไป ลั่น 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 ลั่นครับ ลั่นครับ โอ้โหย
Boleh lah tu, eh. Tapi lima dah. Lima lah, lima. เออ อัดเลย สะใจ เอาสะใจนะ เอาให้อยากวันนี้
อื้อหือ ลั่นครับ ลั่นอีกแล้วครับ
ปล่อย ปล่อย
ดูครับ ดูครับ นี่ นั่น โอ้ย ออกควัน วาซะ วาซะ
เข้าไป เข้าไป
Kaki be. Baik ah.
มาแล้วครับ มาแล้ว
Nampak, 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 nampak.
ไหนวะ
Banyak nampak ni, kat putih tu, langit putih tu.
เห็นแล้วยัง เห็นแล้วยัง ยังไม่เห็นที
Hak, langit putih tu, hak.
ยัง ยัง ยัง
โอ้ย ลั่น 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 โอ้ย
Oh, besar ni. Oh, besar kau kata iwak gaya kau dah.
Katuk satitik bah. Jangan akik tinggi je. Sama itu bau.
Kira, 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 ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah. Ke bawah. Apa ni? Eh? Apalah, kena, kena, kena.
เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ
Tu, tu.
นะครับ
ไม่บานเลยนี่
จับเลย จับหางเลย นั่น ดูครับ
โอ้ย เซลฟี่ เซลฟี่
ชัดเจนครับ
เย็น
เย็น โอ้ย ปักแล้ว ปักแล้วลูก
เอาตู้
โอ้ย itu ปักแล้วลูก
Sak grup, sak grup.
Ah, kata, kata. Macam mana tu? Banyak nila, eh? Tadi.
Oh.
โอ้ย แน่นอน
Belik api dah tak tahu.
Mana tu? Tu ni.
Ha?
Tu ada tu.